เผยรายละเอียด Indiana Jones 5 เรื่องราวจะเกิดขึ้นที่ไหนและเมื่อไหร่ Major Movie Talk Short News สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Major Movie Talk Short News นะครับดำเนินรายการโดยผมจีนวิวไฟเดอร์ครับ รายการที่เราจะกลับมาเป็นประจำทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละ 3 คลิปนะครับ มาพร้อมกับข่าวคราวที่น่าสนใจความเคลื่อนไหวของวงการภาพยนตร์นะครับ ฉะนั้นใครไม่อยากพลาดติดตามได้ที่นี่ที่เดียว Major Group นะครับสำหรับ Major Movie Talk Short News ครับ ข่าวในวันนี้เนี่ยเอาใจแฟนๆ Indiana Jones โดยเฉพาะนะครับ เพราะว่าเป็นความคืบหน้าของ Indiana Jones ภาคที่ 5 ครับ โดย Indiana Jones ภาคที่ 5 เนี่ยอาจจะแตกต่างจากทั้ง 4 ภาคที่ผ่านมาโดยสิ้นเชิงนะครับ ตัวผู้กำกับได้ออกมาบอกใบ้รายละเอียดของหนังภาคใหม่นิดหน่อยแล้วครับ ว่าเรื่องราวจะเกิดขึ้นที่ไหน แล้วก็เกิดขึ้นเมื่อไหร่กันแน่ครับ ย้อนกลับไปดูภาคเก่าๆกันก่อนนะครับ Raiders of the Lost Ark หนังภาคแรกเนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นในปี 1936 นะครับ ตัวภาคต่อๆมาเนี่ยก็มีการอ้างอิงกับเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ของโลกไล่มาเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะ Indiana Jones and the Last Crusade ที่เกิดขึ้นในช่วงสงครามโลกในปี 1938 ครับหรือว่าใน Indiana Jones and the Kingdom of Crystal Skull ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นในปี 1957 ครับ โดยหนังภาคต่อไปนะครับยังไม่มีอะไรชัดเจนนะครับ แต่จากผู้กำกับเจมส์แมนโกลเนี่ยตัวแกยืนยันครับว่าหนัง Indiana Jones ภาคที่ 5 จะมีฉากหลังเกิดขึ้นในยุค 1960 อย่างแน่นอนครับ โดยเจมส์แมนโกลได้โพสต์ข้อความเอาไว้ทาง Twitter ส่วนตัวนะครับว่า The Velvet Underground are fucking great. That's it. That's my tweet หรือแปลเป็นไทยว่า The Velvet Underground เนี่ยโคตรเจ๋งเลย แค่นี้แหละทวิตของผม ซึ่ง The Velvet Underground เนี่ยก็คือวงร็อกใต้ดินจากยุค 60 นะครับ โดยตัววงเนี่ยเป็นตัวแทนของวัฒนธรรมนิวยอร์กในยุค 60 เลยก็ว่าได้ครับ ทั้งตัวเพลง สมาชิกในวงไปจนถึง artwork ต่างๆ ไม่ว่าจะปกอัลบั้มรูปกล้วย อันนี้ก็คืองานออกแบบของ Andy Warhol ซึ่งเป็นปกอัลบั้มของ The Velvet Underground นั่นเองครับนอกจากนั้นเจมส์แมนโกยังโพสต์อีกนะครับว่าตอนนี้จากหนังที่ทำอยู่ผมก็เหมือนอยู่ในนิวยอร์กยุค 60 เลยทำให้แฟนๆ ปักใจเชื่อเต็มตัว 100% เลยครับว่าเจมส์แมนโกน่าจะหมายถึงหนัง IndianaJones ภาคที่ 5 ที่เขากำลังทำอยู่ครับ และเหตุการณ์ก็น่าจะเกิดขึ้นในนิวยอร์กยุค 60 ครับ Indiana Jones เป็นหนัง adventure นะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับว่าเป็นแนวผจญภัย เรื่องราวในหนังก็เลยเต็มไปด้วยการเดินทางไปในประเทศต่างๆ มากมายครับ แต่เอาจริงๆเนี่ยเท่าที่ผ่านมา Indiana Jones ทั้ง 4 ภาค ไม่เคยเดินทางมาที่เมืองใหญ่อย่างนิวยอร์กเลยนะครับ พูดแบบนี้เนี่ยมันชวนให้นึกถึงหนังในทำนองเดียวกันในชุด National Treasure ของนิโคลัสเคจนะครับที่เล่าเรื่องราวความลับในประวัติศาสตร์ของอเมริกาอยู่เหมือนกันครับโดยตัวของ Indiana Jones เนี่ยดรโจนส์ดรเฮนรี่โจนส์จูเนียร์เนี่ยเป็นอาจารย์อยู่ในมหาวิทยาลัยมาเชลในคอนเนตทิคัตครับส่วนใหญ่หนังก็จะออกในแนวประจนภัยในนอกประเทศเป็นหลักครับ แต่คำบอกใบ้ของเจมส์แมนโกผู้กำกับคราวนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นการบอกครับว่าอาจจะมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญเกิดขึ้นในอเมริกา หนังอาจจะมีรูปแบบแล้วก็บรรยากาศที่แตกต่างจาก 4 ภาคก่อนหน้านี้ทั้งหมดนะครับ เพราะว่า The Velvet Underground และยุค 60 เป็นช่วงเวลาที่อเมริกาสังคมเปลี่ยนโดยสิ้นเชิงครับ ตอนนั้นเนี่ยกำลังเข้าสู่ยุคต้นๆของยุคบุปผาชน คนรุ่นใหม่ต้องการในสิ่งที่แตกต่างจากคนรุ่นพ่อ เป็นยุคที่การเสพยาแพร่หลายนะครับ เชื่อได้เลยว่าตัวละครดรโจนส์หรือว่าอินดี้เนี่ยซึ่งตอนนี้เป็นคนสูงอายุแล้วนะครับ น่าจะปวดหัวกับความเปลี่ยนแปลงในยุคนี้มากๆครับ โดยตัวหนังก็น่าจะหยิบเอาประเด็นนี้มาเล่นด้วยเช่นเดียวกันครับ ทางด้านการเมืองเนี่ยความขัดแย้งในสงครามเย็นก็ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับในยุค 60 ครับสหภาพโซเวียตกลายเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งของอเมริกาอย่างเป็นทางการ สงครามเวียดนามก็กำลังเข้าสู่ช่วงพีคเลยครับ ซึ่งเหตุการณ์ไอ้ที่ว่ามาทั้งหมดนี้คือบริบทโดยรวมของอเมริกาในยุค 60 นะครับ อย่างไรก็ตามต้องติดตามกันต่อไปครับว่าหนังจะเดินหน้าไปในทิศทางนั้นหรือไม่ครับ IndianaJones ภาคที่ 5 ได้มือเขียนบทที่ชื่อว่าโจนาธานคาสดานมาเป็นคนเขียนนะครับ ถือว่าเป็นการมาทำหน้าที่แทนพ่อครับ เพราะว่าลอเรนซ์คาสดานพ่อของโจนาธานคาสดานเนี่ยเป็นคนเขียน Raiders of the Lost Ark หรือว่าหนัง IndianaJones ภาคแรกครับ นั่นเท่ากับว่าคนเขียนบท IndianaJones ภาคที่ 5 อย่างโจนาธานคาสดานเป็นเด็กที่เติบโตมาจากกองถ่าย IndianaJones เลยก็ว่าได้ครับ โดยหนังมีกำหนดฉายในช่วงเดือนกรกฎาคมปี 2022 นะครับ แล้วถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ย IndianaJones ภาคที่ 5 ก็น่าจะเป็นการปิดตำนาน IndianaJones ลงอย่างสมบูรณ์แบบครับ นี่คืออัปเดตล่าสุดของหนังชุด Indiana Jones นะครับ ผลงานสุดคลาสสิก สุดอมตะที่แสดงนำโดยแฮร์ริสัน ฟอร์ดนะครับ หนังผจญภัยที่ผมว่าใครโตทันเนี่ย นี่คือหนึ่งในหนังในดวงใจแน่นอนนะครับ เราติดตามกันอย่างตื่นเต้นครับว่า Indiana Jones จะออกมาเป็นอย่างไรสำหรับภาคสุดท้ายกับการปิดตำนาน Indiana Jones ครั้งนี้ครับ เอาไว้มีภาพใหม่ๆ มีความคืบหน้าอะไรเกี่ยวกับหนังชุดนี้ออกมาอีกแล้วก็เดี๋ยวผมจีนวิวไฟเดอร์จะหยิบมาเล่าให้ฟังก็แล้วกันนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ทุกปี อาม่าต้องบินกลับไปเยี่ยมญาติที่เมืองจีน แต่ไม่ใช่ครั้งนี้ และไม่รู้เมื่อไหร่ ผมเชื่อว่าโลกยุคใหม่ไม่มีอะไรขวางเราได้
อาม่า
อะไรเหรอลูก
ลองดูครับอาม่า
อะไรอ่ะ
เมืองจีนไงม่า
และแล้วผมก็พาอาม่าบินกลับบ้านด้วยเทคโนโลยี 5G เชื่อมต่อทุกความรู้สึกให้ใกล้ชิดได้ทุกวัน กสทช พาไทยก้าวไกลไปกับสัญญาณ 5G